ครับอยู่กับผมการฟิชชิ่งนะครับ วันนี้เราจะมาผูกเบ็ดจิกกัน นี่นะครับ เบ็ดจิก ที่เราใช้จิกกันนะครับ ผูกใช้เองนะครับ ผูกง่ายๆ อันนี้ผมผูกเองทั้งหมดนะครับ ผูกใช้เองหมดเลย ผมจะไม่ค่อยได้ซื้อนะครับ ผูกใช้เองหมดเลยนี่นะครับ ผูกง่ายๆเลยนะครับ อันนี้เราผูกนี้จะเป็นตาเบ็ดขนาด สอง โอ ที่ผมใช้จะเป็น สอง โอ เกือบทั้งหมดนะครับ มันตกได้ปลาหลายชนิดนะครับ สอง โอ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ของเรา ก็จะมีสายเคฟล่า นี่นะครับ สายเคฟล่าวันนี้ที่เราใช้จะเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง มิลนะครับ มันจะมีหลายขนาดมากเลยสายเคฟล่า นี่นะครับ อันนี้จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์จุดแปด นะครับ จะเล็กลง อันนี้จะใช้สำหรับตาเบ็ดขนาดเบอร์หนึ่งนะครับ ไม่ใช่ หนึ่ง โอ นะครับ หนึ่ง โอ ลงไปอีก อีกเบอร์นึงเขาเรียกเบอร์อะไร เบอร์หนึ่งนะ เขาเรียกเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้น่าจะเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวนี้จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง อันนี้ใช้สำหรับ สาม โอ สี่ โอ ขึ้นไปนะครับ สายนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นขนาด หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ มิลนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้กันนะครับ อันนี้มันใหญ่เกินนะครับ ตัวนี้เราจะใช้นี่จะเป็นแบบสอดกลับได้นะครับ แล้วก็สามารถสอดสลิงได้ แล้วก็สอดกลับได้นะครับ แล้วก็มันจะมีหลายแบบนะครับ สายเคฟล่าแล้วแต่ ใครถนัดใครชอบแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ แบบสอดกลับไม่ได้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสายเคฟล่าจะมีเป็นสองชั้นนะครับ ตัวนี้มันจะผูกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดู มันจะเป็นผูกแบบทรงสปีด มันจะผูกเป็นแบบนี้นะครับ เป็น เป็นข้อแบบนี้ นี่นะครับ มันจะแบบนี้นะครับ ตัวนี้มันจะสอดกลับไม่ได้ ตัวนี้ อันนี้ อันนี้เหมือนกัน สอดกลับไม่ได้เหมือนกัน ตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้ก็ จะเป็น สอดสายสลิงแบบสำเร็จมาแล้ว แบบสำเร็จนะครับ เราไม่ต้องมาสอดสลิงเอง แต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้สอดสลิง แต่ว่ามัน มีเคฟล่าทั้งหมดสองชั้น มันจะแน่นมากตัวนี้ เหนียวเหมือนกันหมดเลยครับ นี่ครับ เหนียวหมดเลย เดี๋ยวเราจะผูกให้ดูจะเป็นตัว ตัวนี้นะครับ ผูกแบบนี้ ตัวนี้ให้ดูกันนะครับ เราจะผูกแบบนี้นะครับ อุปกรณ์ ต่อไป ต่อมาก็จะเป็นคัตเตอร์ คมๆนะครับ คัตเตอร์ แล้วก็เส้นด้าย เส้นด้ายก็แล้วแต่จะเอาด้ายแบบไหนนะครับ ด้าย อันนี้จะเป็นม้วนก็ประมาณไม่แพง ตัวนี้ม้วนประมาณ สามสิบบาท แต่ตัวนี้ที่ผมใช้นี่เป็น เรืองแสงนะครับ สีขาวเรืองแสงตัวนี้ มันจะราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาท แพงหน่อยตัวนี้ แล้วก็ปากกาจับนะครับ ครีมตัดสายสลิงนะครับ แล้วก็ตัวเนี่ยนะพู่นะครับ ความสวยงามนะครับ สายสลิง สายสลิงเราจะใช้เป็นสายสลิงขนาด สิบห้า ปอนด์ เราจะใช้แบบขนาดเล็กที่สุดนะครับ สิบห้า ปอนด์นะครับตัวนี้ แล้วก็จะมีตามด้วยกาวร้อนครับ กาวร้อนนี่ขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็จะเป็นสาย พี อี สาย พี อี นี่เราไว้ดึงเชือกดึงกลับนะครับ ดึงเดี๋ยวเราจะทำให้ดูกัน เออ อีกอันนึงอีกอันนึง ตัวนี้ครับ ตัวแทงนะครับ ตัวแทงดึงกลับนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่กี่บาทครับ ตัวนี้พวกนี้นี่อุปกรณ์พวกนี้นี่หาซื้อในชิปปี้มีขายหมดนะครับ มันจะราคาถูกมาก หรือว่าหน้าร้านก็ได้ครับ ร้านเซเว่นซีที่เราร้านประจำเรานะครับ ที่เราไปนะครับ มีนะครับ มีขายครบเลย โอเค เดี๋ยวเราจะผูกแบบนี้กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะผูกแบบนี้ให้ดูก่อน นี่นะครับ อันนี้เราสอดสลิงแล้วนะครับ เราตัดออกไปแล้ว เดี๋ยวเราจะผูกแบบนี้ให้ดูก่อน โอเค เริ่มกันเลยนะครับ อืม โต๊ะมันจะรกหน่อยนะครับ ขนาดที่ผมใช้นะครับ ขนาดความยาวนะครับ อันนี้นะครับ เราจะใช้เป็นเนี่ยขนาด ห้าเซนนะครับ ห้าเซนนะครับ เอาแบบสั้นๆเลยนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ ว่าใครจะเอาความยาวเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมเอาแค่ห้าเซนนะครับ เราจะใช้ทั้งหมดสองเส้นนะครับ ต่อหนึ่งชุด แล้วก็วัดมาห้าเซน แล้วก็ ต่อมา ตามด้วยสลิงครับ สายสลิง สอดเข้าไป สอดเผื่อๆไว้นิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้มันหดนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ดึงง่าย แล้วก็ตัดตัดเผื่อๆไว้นิดนึง ไม่ต้องเผื่อเยอะนะครับ เปลือง แล้วก็สอดเข้าไปนะครับ สอดตัวนี้เข้าไป นี่นะ สอด สอดเข้าไปปุ๊บ สอดประมาณนี่นะครับ ประมาณไม่ไม่ต้องไม่ต้องถึงกลางนะครับ เผื่อๆนิดนึง แล้วก็เราพับพับตัวนี้ลงมาพับตัวบนลงมาให้มันยาวกว่าตัวล่างนิดเส้นบนนะครับ ให้มันยาวกว่าเส้นล่างนิดนึงนะครับ อย่าไปยาวเยอะเกินนะครับ เราเผื่อไว้เวลาเราดึงออกมากลับมาปุ๊บมันจะพอดีกัน แล้วก็สอดให้มันทะลุเลยนะครับ อันนี้มันจะ นี่นะครับ เส้นบนเส้นบนนะครับ มันจะยาวกว่าเส้นล่างนิดนึง แล้วก็ตามด้วย solid solid ใส่เข้าไปเลยครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ solid แล้วก็ คล้อง คล้องแล้วก็ดึงกลับมาเลยครับ เดี๋ยวนะ ดึง ปึ๊บ ดึงแล้วก็แต่งให้มันสวยๆ เราก็จะได้ได้แบบนี้นะครับ สอดสลิงเข้าไปแล้ว ตอนนี้ใครไม่สอดสลิงก็ได้นะครับ ถ้าไม่สอดสลิงมันจะง่ายกว่า แล้วก็เราก็ตัดให้มันเรียบๆนะครับ ตัดสายสลิงให้มันเรียบๆสวยๆ เวลาเราผูกมันจะได้ง่ายนะครับ เราก็จะได้แบบนี้นะครับ โอเค ทำแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้าง ทำทั้งสองข้างนะครับ ทำแบบนี้ เราเพื่อความรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเอาตัวนี้แทนนะครับ แล้วก็ผูกเบ็ด ผูกเบ็ดนะครับ ให้ ตั้งโซลิดขึ้นแบบนี้นะครับ เราจะสอด เราจะเจาะทะลุตรงนี้นะครับ ให้อยู่แนวเดียวกันกับโซลิด เห็นโซลิดนะครับ รูตรงนี้นะครับ โซลิดตั้งอย่างนี้ แล้วเราก็จะเจาะตรงลงตรงนี้นะครับ อย่าไปเจาะขวางงี้นะครับ ไม่ได้นะครับ ให้เจาะตรงเป็นแนวเดียวกับโซลิดนะครับ โอเค เจาะให้ทะลุ เจาะแล้วก็เอามือบีบไว้ไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันแตกนะครับ ไม่ให้สายเคฟล่ามันแตก เอามือบีบเคฟล่าไว้ แล้วก็หมุน สอดทะลุปุ๊บ แล้วก็หมุนกลับนะครับ หมุนให้ตาเบ็ดเข้าไปข้างใน เพื่อให้ปลายตัวนี้มันออกอยู่หลังเบ็ดนะครับ อยู่หลังเบ็ดจิก นี่ครับ ให้อยู่แบบนี้นะครับ ให้อันนี้ฝั่งนี้อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ จับให้ดีนะครับ อย่าให้มันแตก จับไว้แบบนี้ แล้วก็ผูก ผูกแล้วหมุน เราจะผูกข้างบนลงนะครับ มันจะง่าย หมุนเข้าไปเลยครับ ปากกาตัวนี้ใครไม่มีก็ใช้มือได้นะครับ ปากกาเนี้ยแบบ ถ้าใครมีก็ดีนะครับ มันจะเวลาเราพันมามันจะสวย เส้นมันจะเรียง แต่ถ้าใช้มือเนี่ยใครที่แบบไม่ไม่เน้นความสวยงามเนี่ยก็ใช้มือได้ครับ นี่ก็พันไปเลยครับ ถ้าใช้ปากกามันก็จะเร็วหน่อย มันจะก็จะง่าย ถ้าเราใส่สายสลิงเอาไว้นะมันจะบวมๆนิดนึง มันจะดูแบบใหญ่นะครับ แต่ถ้าเราไม่ใส่สายสลิงอ่ะ มันจะผูกง่ายมากๆเลย มันจะผูกมันจะเรียบสวยครับ แบบ แบบนี้นะครับ มันจะเรียบ มันจะสวย แต่ถ้ามีสายสลิงปุ๊บ มันจะนูนๆนิดนึง แล้วก็พอเราพันไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ แล้วก็พันกลับอีกรอบ ของผมผมจะใช้แค่สองรอบนะครับ ผมจะพันแค่สองรอบนะครับ แน่นแล้ว ไม่ต้องพันสามรอบนะครับ เปลือง แล้วก็พันเรียงสวยๆครับ หมุนกลับ อันนี้ผม ถ่ายกลางคืนนะครับ มันก็ภาพมันก็จะมืดๆนิดนึงนะครับ ไฟบ้านไม่ค่อยสว่าง <laughs> แล้วก็ตามด้วยสาย พี อี ที่เราเตรียมไว้นะครับ สายตัวนี้นะครับ ให้เราให้เราพับสายนะครับ ให้เรา ให้เราพับสาย พับแบบนี้นะครับ พับกลับมา พับแบ่งครึ่งนะครับ แล้วก็ วางลง วางทาบลงไปเลยครับ เนี่ยครับ วางทาบลงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ เอาเส้นด้ายนี่ครับ หมุนทับไปเลย แต่งให้สวยๆนะครับ แล้วก็หมุนทับไปเลยครับ ยาวไปหน่อย สาย พี อี เกะกะ นี่ครับ หมุนทับไปเลย แล้วก็พอเสร็จแล้วนะครับ พอถึงปลายแล้วเราก็ตัด ตัดแล้วก็เอาสายนี่ครับ สายเส้นด้ายนี่ครับ สอดเข้าไป ใน พี อี นะครับ ต่อจากนั้นดึงสาย พี อี กลับนะครับ ดึงกลับเลย นี่นะครับ สายมันก็จะเข้าไปมาข้างในอย่างนี้ มันจะเก็บสายสวยมาก แล้วก็ แต่งนะครับ ตัดให้มันสวยๆ เอาคัตเตอร์นะครับ สายที่เราใช้ตัวนี้มันเป็นสายเรืองแสงนะครับ มันจะ มันจะไม่ค่อยแข็งแรงมาก ถ้าเป็นตัวนี้ครับ จะแข็งแรงมากเลย เวลาดึงกลับมันจะไม่ขาด แต่สายสายที่ตัวนี้นะครับ สายมันบาง บางมาก เวลาดึงกลับมันขาด แล้วก็ตัดเส้นปลายให้มันสวยๆ โอเค นี่นะครับ ได้แล้วหนึ่งข้างนะครับ หลังจากนั้นหยอดกาว กาวร้อน หยอดเข้าไปเลยครับ อย่าไปหยอดโดนไอ้สายเคฟล่านะครับ ถ้าเราไปหยอดโดนสายเคฟล่าเนี่ยมันจะแข็ง action มันจะไม่ออกนะครับ สายมันจะแข็งไปเลย ก็หยอดให้พอดีนะครับ ถ้าใครจะเอาสวยก็ใส่เรซินครับ เอาเรซินเคลือบนะครับ แต่เราใช้เองเราไม่จำเป็นต้องเน้นสวยนะครับ แค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวอีกข้างหนึ่งนะครับ ทำเหมือนกันอีกข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวเราจะใส่พู่ด้วยนะครับ อีกข้างหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใส่แบบนี้ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะมัดให้ดูนะครับ โอเคอีกข้างหนึ่ง ทำเหมือนเดิมนะครับเจาะ เอาตาเบ็ดฝั่งนี้นะครับ เอาตาเบ็ดฝั่งนี้คว่ำลงครับคว่ำลงนะครับเบ็ดคว่ำลง แล้วก็เจาะข้างบนลง วิธีการเจาะ ถืออย่างนี้นะครับถือแบบนี้ ถือแบบนี้แล้วก็เจาะตรงลงไปเลย แล้วก็บีบให้แน่นนะครับอย่าให้สาย พี อี แตกโอ้อย่าให้เคฟล่าแตก นี่ก็แตกแล้ว <laughs> แตกไม่เป็นไรครับ ปรับหมุนให้มันอยู่ตรงกลางสวยๆนะครับ โอเค นี่นะครับ มันจะอยู่ฝั่งเดียวกันนะครับเดี๋ยวเรา ตีกลับอย่างนี้มันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็พันเลยครับพัน เหมือนเดิมครับแต่รอบนี้เราจะพันแค่รอบเดียวนะครับถ้าเราใส่พู่ด้วย เราจะพันไปหนึ่งรอบ ปรับให้มันสวยๆนิดนึง พันเข้าไปหนึ่งรอบ ก่อนนะครับ แล้วก็เสร็จแล้ว ใส่กาวนะครับตัวชั้นนี้ให้ใส่กาวหมุนรอบหนึ่งรอบแล้วก็ใส่กาว ตัวนี้ก็ใส่ให้ทั่วนะครับใส่ให้ทั่วไปเลย แล้วก็ต่อไปก็เป็นพู่นะครับเราจะ ขอจัดพู่ก่อนนิดหนึ่ง อันนี้ก็แล้วแต่ใครจะใช้สีอะไรนะครับแล้วแต่ว่าจะใส่เยอะใส่น้อยนะครับ แต่สำหรับผมผมใส่แค่นี้นะครับใส่ไม่เยอะใส่นิดเดียวพอแล้ว ตัดให้มันเรียบๆตัดให้มันนี่นะครับพอดีกันเรียบๆ จากนั้นก็ วางบนเบ็ด เหมือนเดิม วางทับลงไปเลยครับ วางทับลงไปแล้วแล้วก็หมุนกลับอีกหนึ่งรอบ ถ้าเราใช้ปากกาจับได้นะครับ เราเวลาเราพันมามันจะสวย เส้นมันจะเรียง แล้วก็จะเร็วด้วยครับ มันจะพันได้ตึง พอใกล้ถึงปลายแล้วนะครับ ใกล้ถึงปลายแล้วก็ เหมือนเดิมครับ เอาสาย พี อี มา วาง แล้วก็หมุนทับไปเลย พอเสร็จแล้ว ตัดเหมือนเดิม แล้วก็สอดเข้าไป แล้วก็ดึงกลับ แล้วก็ตัดแต่งให้มันสวยๆนะครับ ตัดแต่งให้สวยๆ แล้วก็ เราจะตัด แล้วแต่ใครชอบนะครับ เราจะเอาความยาวสั้นเท่าไหร่นะครับ พู่นะครับ แล้วก็ตัดออก เพียงเท่านี้นะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เราได้มาหนึ่งชุดแล้วนะครับ ติดกาว หยอดให้ทั่วเลยครับ อย่าไปหยอดโดนในนี่นะครับ พู่นะครับ ถ้าหยอดโดนปุ๊บมันจะแข็ง แล้วก็เคฟล่าเหมือนกัน อย่าไปหยอดโดนนะครับ ให้หยอดเฉพาะบนด้ายก็พอ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้นี่ครับ เบ็ดจิกหนึ่งชุดแล้ว ต้นทุนหนึ่งชุดนี้ก็นี่เราซื้ออะไรซื้อของพวกนี้มาจากร้านนะครับ เราเราไม่ได้ไปซื้อร้านแบบขายส่งนะครับ เราซื้อแบบขาย แบบขายปลีกมา ตาเบ็ดจิกนี้ก็ตกตัวละสิบบาท เก้าบาทถึงสิบบาทนะครับ ตาเบ็ดจิก เก้าบาทสิบบาท แล้วก็ โซลิด โซลิดนี้ก็ตกประมาณตัวห้าบาทครับ ก็ตีไปสิบห้าบาทแล้ว แล้วก็พู่ พู่นี้ก็ได้เยอะมากครับ เราซื้อมายี่สิบห้าบาทก็ผูกได้หลายชุดมากเนี่ยผูกได้น่าประมาณ น่าจะเกินประมาณสามประมาณสามสิบชุดอ่ะสี่สิบชุดอ่ะพู่นะครับ ในยี่สิบห้าบาทนี่นะครับ แล้วก็ สายเคฟล่า สายเคฟล่านี้ นี่ผมซื้อมาหนึ่งม้วนนี่ประมาณกี่เมตรนะห้าเมตร ห้าเมตรนี่ผูกได้เยอะมากเลยครับผมวันก่อนผมซื้อมาหนึ่งกล่อง ผูกจนหมดแล้วก็ซื้อมาเพิ่มอีกผูกจน เบ็ดหมดแต่ว่ายังใช้ได้นะตอนนี้เรามันผูกได้ประมาณได้ประมาณห้าสิบถึงหกสิบชุดนะ อันนี้นะครับ ห้าเมตรเนี่ยครับผูกได้ห้าถึงหกสิบชุดนะครับผูกได้เยอะมาก คุ้มเลยครับ ใช้ได้ทั้งปี ง่ายมาก สามารถจะผูกใช้เองก็ได้นะครับ ทนด้วยนะครับแข็งแรงมากผมผูกเองนี่ผมยังไม่เคยไปตกแบบทำหลุดนะครับ ยังไม่เคยหลุดไม่เคยรูดเลยนะครับ ส่วนมากก็ขึ้นสนิมแล้วก็ทิ้ง นี่ผูกมาเยอะมากผูกมาหลายแบบมาก ตัวนี้ก็ไม่ได้สอดสลิงนะครับตัวนี้ แล้วก็ผูกไว้หลายๆแบบไว้เวลาไปตกนะครับ เผื่ออยากเปลี่ยนอารมณ์ นี่นะครับ จะมีแบบ มัดแบบนี้นะครับแบบเป็นปม มันจะผูกหลายอย่าง ในตัวนี้ก็จะอ่อนกว่านิดนึงตัวนี้ก็จะแข็งกว่านิดนึง เคฟล่ามันคนละอย่างกันนะครับเคฟล่ามันไม่เหมือนกันแต่ละแต่ละยี่ห้อ แต่ตัวนี้ตัวนี้ผมก็ใช้ดีมากนะครับผมใช้ไปเยอะมาก แต่ว่าตัวนี้หลังๆนี้รู้สึกว่ามันมันแข็งไปครับ แล้วเวลาเราผูกปม เราผูกตัวนี้ครับปมตรงด้านหน้านี่ครับ ปมมันจะใหญ่มันจะใหญ่ไปมันจะไม่ค่อยสวย เวลาแล้วเวลาเราจิกมันมันตีตีน้ำครับ มันจะไม่ค่อยสวย แบบนี้จะเป็นที่นิยมกันมากที่สุดนะครับแบบทำเป็นห่วงนี่ครับนิยมมากที่สุดเลย โอเคครับ ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไร เด็ดๆเดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันอีกนะครับ โอเคครับ